สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเว็บไซต์ที่ชื่อว่า canva dot com นะคะ วันนี้เราจะมาทำปก YouTube กันเนาะ อ่ะ พอเราเข้ามาแล้วเนี่ยค่ะ ก็พิมพ์คำว่า YouTube Thumbnail เลยนะคะ ซึ่งก็จะมีแบบให้เราเลือกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นแบบลายอะไรก็แล้วแต่เรา เราเพื่อนๆลอง ลองเลือกดูนะคะ เนี่ย อ่ะ มันจะมีฟรี มีให้เราซื้อด้วย มีเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะคะ อันนี้เดี๋ยวส้มจะเลือกขึ้นมาเป็นหนึ่งหนึ่งตัวอย่างก่อนนะคะ เป็นรูปนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็นปก YouTube ที่ส้มทำอยู่เนาะ ก็จะพิมพ์คำว่า vectorcreator นะคะ แล้วก็เปลี่ยนข้อความ แล้วก็อัปโหลดรูป อันนี้คือเป็นปกเก่าเนาะที่เคยทำอยู่ ก็จะเป็นรูปนกกระยางเนี่ยค่ะ พอเราอัปโหลดรูปขึ้นมาปั๊บ เราก็ลากตัวรูปนะคะ ออกมาตกแต่งให้สวยงามนะ ค่ะ เว็บไซต์ เว็บไซต์เนี้ยมัน มันใช้งานง่ายมากเลยนะ คือเหมือนกับเรามีรูปภาพแล้วเราก็ลากมาวางตำแหน่งที่เราต้องการเนาะ อย่างอันนี้คือส้มก็เอารูปอัปโหลดมาแล้วส่วนหนึ่ง แล้วก็ทำมาก่อนหน้านี้แล้ว อันนี้ก็คือจะเป็นแบบ เอ ไอ เป็นไอคอนนะคะ ก็เอามาตกแต่งทำเป็นปกเนาะ เพราะว่าเราสอนเกี่ยวกับ Illustrator อยู่ เราก็เอาไอคอนพวกนี้มาตกแต่ง เราสามารถเปลี่ยนสี เพิ่มรูปภาพ ได้หมดเลยอะ คือมัน มันง่ายจริงๆนะ เนี่ย เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะย่อขยายได้หมดจัดวางตำแหน่งให้สวยงาม ตัวหนังสืออันไหนที่เราไม่ชอบ เราก็ ก็ ก็ ก็คือลบแล้วก็พิมพ์มาใหม่ได้ แล้วก็สามารถเลือกฟอนต์ได้เองเนาะค่ะ พอเราตกแต่งเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะมีพวก element ก็คือวัตถุที่ ที่เขาให้ฟรีมาด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆลอง ลองแบบกดเลื่อนดู ลองเล่นดูนะคะ ลองศึกษาหาข้อมูลดูเนี่ย มันก็จะมีแบบ เออ ของฟรีให้เราด้วย แล้วก็มีที่เราต้องแบบ ถ้าเราอยากได้จริงๆ ไอตัวไหนที่เราถูกใจเราก็สามารถซื้อได้ด้วย อันนี้ก็คือของส้มเนี่ยจะพยายามใช้ของฟรีก่อนเนาะ เพราะว่าเรา เรายังไม่คุ้นกับ กับตัวตัวเว็บ Canva เท่าไหร่ เนี่ยค่ะ ก็จริงๆแล้วของฟรีมันมันก็สวยนะ มันอยู่ที่ว่าความครีเอทีฟของเราว่าเราจะผลิตออกมา เราจะผลิตหน้าตาหรือว่า ออกแบบยังไงให้มันดูแบบน่าสนใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนมากเลยก็คือคลิป YouTube ที่ส้มทำณปัจจุบันนะ ก็ใช้ไอ้ตัวนี้หมดเลยเว็บ Canva นะคะ ซึ่งถือว่าแบบประทับประทับใจมากค่ะ อืม ดูดูแบบใช้แล้วมันใช้งานง่ายมากเลย ซึ่งในในพวกเรา Illustrator อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะใช้ตัวนี้ มาทำปกกันเยอะนะ แล้วก็เอามาทำเป็นหลายอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เพื่อนๆลองลองใช้ดูนะ ค่ะ หลังจากที่เราทำรูปภาพเสร็จแล้วใช่ไหม เราก็ให้ อ่า ถ้าเราพอใจในในรูปภาพของเราเนี่ย ก็ให้คลิกเลือกตรงที่ อ่า ดาวน์โหลดนะคะ ตรงมุมขวาบนเนาะ แล้วก็เซฟเป็น พี เอ็น จี ค่ะ เนี่ย เซฟปั๊บ รอ รอ รอสักแป๊บนึงนะคะ เราก็จะได้ไซส์ที่มี มีคุณภาพที่ดีมาก เปิดออกมา เสร็จแล้วก็อัปโหลดเป็น thumbnail ของ YouTube ได้เลยนะคะ นี่เห็นไหม ค่ะ เพื่อนๆลองไปศึกษาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ